สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เวลาเกือบสองทุ่มนะครับ เกี่ยวข้าวยังเกี่ยวข้าวในพื้นที่อยู่ ทำไมถึงเกี่ยว วันนี้สภาพอากาศดีนะครับ มีลมไม่มีหมอก มีรถเกี่ยวเข้ามาในพื้นที่ พื้นที่ตรงนี้ เนื้อที่สองไร่นะครับ ผมนำเรียนไป อี พี ก่อนหน้านี้ แล้วมี เอฟ ซี นำเสนอว่าตอนเก็บเกี่ยวถ่ายให้ดูหน่อยนะครับ ก็เลยทำตามข้อเสนอ ให้มาดูรวงข้าวใกล้ๆนะครับ ไปแล้วสองรอบ พื้นที่สองไร่ ตั้งใจจะเอาไว้ ประมาณสัก แปดร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับ จุดแข็งก็คือข้าวผมไม่ล้มจริงๆนะครับ เจอฝนเจอลม ไม่มีคำว่าล้ม หนาเป็นหนาครับ หนาเป็นหนาดูครับดู อันนี้รอบที่สามครับ ดูรวงครับ ดูรวงเป็นก้อนๆอยู่นะครับ ข้าว เสียดายที่ไม่ได้เกี่ยวตอนกลางวัน ถ้าเกี่ยวตอนกลางวันจะเห็น ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็นำเรียนนะครับว่าผมขั้นตอนการทำนาของผมไถกลบตอซังข้าว หลังจากนั้นก็ หว่านข้าวไถหว่านได้เลยนะครับ หว่านห่างๆ ขึ้นมาตอนแรกๆนี่ข้าวไม่ถูกใจนักนะครับ เพราะมันมีต้นข้าวน้อยมากเลย หลังจากนั้นหว่านแตกกอ ก็ สูตรที่ผมหว่านแตกกอก็ ยี่สิบแปดยี่สิบนะครับ จะเดินให้ดูทั่วๆนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง แปดร้อยกิโลกรัมต่อไร่ มั่นใจว่าเกินนะครับ ถึงเป้าถึงเป้า ดูครับดู หนาเยอะจริงๆนะครับข้าว รวงเยอะ รวงโต รวงยาวเมล็ดโตๆ ไม่มีคำว่าลม <laughs> ให้ดูลำต้นนะครับ แข็งแรงแข็งแรง มีลมมีฝนข้าวแถวๆนี้ล้มกันเกี่ยวยาก พอข้าวไม่ล้มนี่ เวลาเก็บเกี่ยวก็จะอัตราการสูญเสียจากการเก็บเกี่ยวก็จะมีน้อยนะครับ ให้ดู ลมเย็นๆนะครับ ถ้ามีลมก็เป็นว่าเก็บเกี่ยวได้เพราะไม่มีหมอก ราคาข้าววันนี้ สิบสอง บาทถ้วนนะครับ ที่ท่าข้าวอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ราคานี้ก็ happy ครับ happy เดินไปไหนก็หนาครับ เดินไปไหนก็รวงใหญ่ <laughs> ดีใจครับดีใจ ชาวนาทำนารวงข้าว โตๆหนาๆอย่างนี้ดีใจ รอบที่สี่นะครับ มาแล้ว เดินเร็วไม่ได้ เพราะรวงข้าวมันเยอะ หนาจริงครับหนาจริง ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆ ตัวนี้แหวกกลางมานะครับ แหวกกลาง เดินให้ดูตรงกลางนะครับ หนาจริงๆครับ หนาจริงๆ หนาตลอด รวงใหญ่ๆและยาวๆ พุ่มแรกครับ เที่ยวแรก ยาวไปยาวไป หมานครับหมานหมานครับหมาน <laughs>